สวัสดีจ้า แกก็อยู่ในเพจฉันเด้อ เจ้าเบาหวิวกินโชว์ของแซ่บครับ วันนี้ นี่ครับ
ว้าว
ของอย่างหลายวันนี้ครับ เป็นผัดลูกชิ้นเนื้อครับ มีไข่ดาวด้าสามฟองนี่เด้อ แล้วก็มีน้ำซุป นี่ เดี๋ยวฉันจะลองชิมน้ำซุปดู เออ เหมือนเซียนหรั่งน่ะเนาะ
หวานๆ นี่น้ำซุปกระดูกไงเนาะ
น้ำซุปกระดูกหมา <laughs> ไม่ใช่ดอก <laughs> น้ำซุปต้มมาเมื่อเช้า น้ำซุปแกงแฟง มือ <laughs> เขามันก็จืดๆ เด้อ คำแรก
ติดใจ
คำต่อไป ติดคอ <laughs> เป็นทำกินเองนะ ใครจะว่ามีอร่อยจักคนเนาะ ใช่ไหมครับ อร่อยครับ โอ้ย สดชื่นครับ ใครมีเขามีไอก็มากินละกันเด้อครับ กินละกันครับ
ว้าว
อร่อยจริง เสียงนกเสียงไอดาคือกันนกเด้อ โอ้ย น้ำก็ท่วมเด้อ คนก็ไม่ได้ทำงานเดี๋ยวนี้ ตกงานกันหมด
เนี่ย ถึงว่านั่งถ่าย
เนี่ย ถึงมานั่งถ่าย มานั่งดูกันอยู่นี่แหละ วิธีนะกิน ทีเดียวเลย กวบเดียว ไป เฮ้ย ลืมบอกก่อนจะดู กดไลค์กดแชร์ด้วยเด้อ จะได้มีกำลังใจนั่นนะ กินละกัน แบบญี่ปุ่น แบบญี่ปุ่น เจ้าที่ดูนะ ช่วงนี้นะครับ ร้านไหนสนใจจะส่งของมาให้ผมรีวิวได้นะครับ ครับ เชื่อว่ายอดในเฟซไม่หลายหรอกครับ แต่คนดูเยอะเต็มเปี้ย จักมาได้ดู ขอบคุณครับพี่น้องครับ ช่วยกันแชร์เด้อ หมดไม่เอาครับ ยังสำหลายนี่เกี่ยวจะขี้กรอบไม่รู้สอนมาแต่เช้า กรอบอยู่ 3 โลเนี่ยครับ สั่งมาเมื่อเช้านี่ อาหารโลเดียว อร่อยเยอะ หมดเร็วไม่ใช่หรอก ทำโคก <laughs> ก็ ให้มีกินนะครับแบบนี้นะครับกินด้วยกันได้นะครับ นัว
ทำเองกินเอง
ทำเองกินเองอร่อยเองยอด รีวิวเอง แซ่บเองดูเองได้ช่วงนี้ ใครหิวแบบนี้เด้อแกให้ฉันไปทำกับข้าวกินเด้อแม่โคตรแซ่บ เราพูดแบบไม่หลาย อุ่นเบิ่มคำ นี่ นี่ มีหลายกล่องนี่เป็นไงเป็นไง มีขอมาคำนี่ขอสักล้านวิวคำนี่ เตรียมละเตรียมละไป โอ้ย สำหรับใครที่ติดตามมาจากรายการศึกเจ้านักกินนะครับผมมาเปิดเพจแล้วก็เปิดช่องใหม่แล้วนะครับฝากติดตามด้วยนะครับผมทำเรื่อยๆแล้วกัน นี่ครับ เจมมาแล้วเจ้าเบาหวิวนะครับ ถ้าใครอยากรู้ว่าชื่อเบาหวิวเนี่ยมาได้ไงคอมเมนต์ก็ได้นะครับเดี๋ยวผมมาทำประวัติให้
Nope.
อ๋อ
Wow.
นี่ เดี๋ยวได้ยินเสียงกัน นัวตุย สงสัยอยากกิน นี่พอไป
เคยฟังเสียงไหม
แน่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 จั่วหลังๆทำไมเจมไม่พูดล่ะอิ่ม
อิ่ม
อิ่มยังไงหรอก เจมทำไมพาเบอร์มาล่ะอิ่ม
อิ่ม
3 กิโลก็อิ่มเหมือนกันนี่ อิ่ม
นับถอยหลัง ทีหนึ่ง เกี๊ยวดา สองคำ
อ๋อ รอก่อนสัก3 นาที
ยิ้ม
อืม อืม
อ้าว last one 3 2 ตุ้ม เหลือขางเคียง
โอ้ยอร่อยอยู่แรกๆหลังก็อร่อยเหมือนเดิมนะใช่อิ่ม ไปไหมล่ะครับ
ว้าว
ขอบคุณสำหรับอาหารมื้อนี้ ทำแดกเอง
ขอบคุณใครละ
ขอบคุณ
ขอบคุณตัวเองนี่นะ
เดี๋ยวให้มันปากก่อนเดี๋ยวเขาจะว่า
เอาปากโชว์นะ
ไม่ได้แดกผมหรอก
หมดแล้วครับ ก็สุดท้ายนี้ แม่มาม้าจะเร็วสักแค่ไหนอันนั้นของอันนั้นเป็นไปเอ้ยก่อนสุดท้ายนี้นะครับก็ขอฝากเพจเต้าบอวิวกินโชว์ของแซ่บด้วยนะครับก็ฝากไปกดไลค์กดติดตามกด Subscribe มีทั้งใน YouTube แล้วก็ในเพจนะครับ ก็วันนี้หมดแล้วครับทุกคน ลาไปแต่เพียงเท่านี้นะครับสวัสดีจ้า บ๊ายบาย